ครับขอพระคุณและสันติสุขของพระเจ้าได้ดำรงกับท่านทั้งหลายเสมอไปเป็นนิจนะครับ ขอบคุณพระเจ้าอีกครั้งครับในเช้าวันนี้มีโอกาสได้ นำพระพรมาถึงท่านทั้งหลายนะครับก็เชื่อว่าเป็นเรื่องราวที่สำคัญเรื่องหนึ่งนะครับในทุกครั้งที่เรามีโอกาสได้นมัสการพระเจ้า เราจะมองเห็นพระคุณและความรักของพระเจ้าเสมอ นะครับข้อความที่เราได้ดูไปเมื่อสักครู่นะครับก็จะมี2เวอร์ชันด้วยกัน นะครับของเราเนี่ยมีการแปลแบบใหม่หรือมีการ revise ใหม่ในพระคัมภีร์นะครับใน 1971 ก็จะเป็นเหมือนกับที่เราอ่านไปเมื่อสักครู่นะครับแต่ใน 2011 นะครับเป็นฉบับมาตรฐานใหม่ที่คริสเตียนเราใช้ ก็จะใช้คำที่อาจจะเห็นบางอย่างที่แตกต่างกัน ว่าทุกอย่างในชีวิตของเรานะครับพระเจ้าก่อให้เกิดผลดี นี่คือสิ่งสำคัญที่เป็นอยู่ เมื่อเราพูดถึงสิ่งดีหรือเมื่อเราพูดถึงพระพร นะครับเรามักจะสรุปคำว่าพระพรเนี่ยเป็นเฉพาะสิ่งที่ดี หรือเรื่องที่ดี บางคนจึงบอกว่าพระเจ้าอวยพรเราเราจึงมีสุขภาพร่างกายที่ดีนะครับเรามีสิ่งต่างๆมีครอบครัวที่ดีที่อบอุ่น มีการงานที่เจริญขึ้น แต่จริงๆแล้วนะครับบางทีเราไม่เคยคิดว่าไอ้ความเจ็บป่วยเนี่ยบางครั้งก็เป็นพระพรของพระเจ้า บางทีผมก็นะครับผมก็ทำงานมาเยอะบางทีไม่ค่อยมีเวลาพักพระเจ้าก็ให้ป่วยครับ เพราะป่วยทีไรก็ได้พักผ่อนนะฮะนั่นก็อาจจะเป็นบางส่วนที่อาจจะแตกต่างกันในมุมมองที่เรามีบางอย่างที่เกิดขึ้นหลายอย่างเป็นพระพร เวลาที่เราประสบปัญหาบางครั้งเราเห็นเป็นพระพรหรือเป็นภาระผมไม่แน่ใจ แต่ถ้าเกิดเรามองทุกอย่างเป็นสิ่งที่เป็นมาจากพระเจ้า เราจะพบถึงเรื่องราวที่สำคัญ อาจารย์เปาโลได้บอกว่าพระเจ้าทรงกระทำให้ทุกสิ่งไม่ว่าดีหรือร้าย ร่วมกันก่อให้เกิดประโยชน์ คำนี้สำคัญนะครับ ว่าสิ่งที่มีอยู่ในร่างกายของคนเราบางทีเราออกกำลังกายเราออกมาร่างกายที่เจ็บป่วยกล้ามเนื้อที่ป่วยของมันเนี่ย บางทีมันกำลังสร้างบางอย่างให้เรานะครับผมเชื่อนี่คือความสำคัญบางทีเราวันแรกนะครับผมเชื่อว่าเราเป็นพยาบาลเป็นหมอเรารู้ดีนะว่าเราเดินไปเนี่ย นะครับในวันแรก2วันแรกนะครับมันจะไหมครับ มันจะปวดมาก นะครับจะมีความรู้สึกหลากหลายด้วยกันแต่เมื่อเราเดินไปเรื่อยๆเราจะพบว่าทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงและทำให้ร่างกายเราแข็งแรงขึ้น ในความเจ็บปวดตรงนั้นเองมันทำให้เรามีบางอย่างที่เป็นอยู่ แต่ในทุกสิ่งเป็นพระพรได้อย่างไรนี่คือความสำคัญ ประการแรกที่ผมอยากจะนำให้ท่านหลายได้คิดถึงว่าในทุกสิ่งเป็นพระพรเพราะทุกสิ่งอยู่ภายใต้การทรงนำของพระเจ้า ว่าเป็นสิ่งที่สำคัญครับในชีวิตของเราทั้งหลายชีวิตของคริสเตียนเรามักจะพูดอยู่เสมอว่า นะครับผู้ที่เลี้ยงแกะนะครับในสมัยของเราคนเลี้ยงจะอยู่ด้านหลัง แต่ในอดีตนั้นคนเลี้ยงนะครับจะอยู่ด้านหน้าเสมอนักรบที่ออกไปในการสู้รบกษัตริย์ที่ออกไปกษัตริย์จะอยู่เบื้องหน้าเสมอเลย นั่นหมายถึงในความเป็นจริงนะครับว่าเราพบถึงความจริงว่าพระเจ้าทรงช่วย ในความทุกข์ยากของเรามีพระพรของพระเจ้าครับ ความทุกข์ไม่ใช่การลงโทษเสมอไป แต่เป็นโอกาสให้เราเติบโตในความเชื่อ ความทุกข์นั่นเองทำให้เราเรียนรู้ถึงความอดทนและเข้าใจหัวใจของพระเจ้า ผมเชื่อนี่คือความสำคัญที่เป็นอยู่ เป็นสิ่งที่เป็นบทเรียนที่สอนในทุกสิ่งที่พระเจ้าให้กับเราในความทุกข์ยากเหล่านั้นเพื่อเกิดอะไรครับหนังสือยากอบบทที่1ข้อ2ถึง3ได้กล่าวไว้น่าสนใจ ดูก่อนพี่น้องทั้งหลายของข้าพเจ้าเมื่อท่านทั้งหลายประสบความทุกข์ยากลำบากต่างๆก็จงถือว่าเป็นเรื่องน่ายินดีมันตลกนะครับ พระคัมภีร์เขียนแบบนั้นจริงๆยากมากเลยที่เราจะเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องที่น่ายินดีแต่ทำไมครับ ที่นั้นบอกกับเราว่าเพราะท่านทั้งหลายรู้ว่าการทดลองความเชื่อของท่านนั้นทำให้ท่านทั้งหลายเกิดความหนักแน่นมั่นคง เป็นหัวใจสำคัญครับ เพราะเรารู้ในการทรงนำของพระเจ้าในทุกอย่างที่มีในชีวิตของเรานั้น เป็นเรื่องราวที่ดีเสมอ คริสเตียนเรามักจะ พูดถึงเยเรมีย์บทที่29ข้อ11บ่อยมากเลย เราก็เป็นสิ่งที่เราจดไว้ในใจได้เลยนะครับคืออะไรครับ แผนงานของพระเจ้าที่มีในชีวิตของเราทั้งหลาย ที่นั่นบอกว่าพระเจ้าตรัสว่าเรารู้แผนงานที่เรามีไว้สำหรับเจ้า เป็นแผนงานเพื่อสวัสดิภาพ ไม่ใช่เพื่อทุกขภาพ เพื่อจะให้อนาคตและความหวังแก่เจ้า โอ้เป็นคำที่ดีจริงๆนะครับในชีวิตของเราทั้งหลายพระคัมภีร์พูดถึงแผนงานเยอะแยะแผนงานความคิดเป็นของมนุษย์แต่ความสำเร็จนั้นอยู่ที่พระเจ้า เรามีแผนงานมากมายในชีวิต ผมในการรับใช้พระเจ้าผมนะครับ ผมต้องวางตารางของปีหน้าเรียบร้อยแล้วแผนงานอยู่ในมนุษย์ครับแต่ผมไม่รู้ว่าวันหนึ่งผมจะไปถึงหรือเปล่า ผมอาจจะจากไปก่อนผมไม่รู้ แต่แผนงานนั้นเป็นของมนุษย์แต่เรามั่นใจว่าในทุกแผนงานนั้นพระเจ้าเดินอยู่ข้างหน้าเราเสมอ เพราะอะไรครับในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่31ข้อที่8ได้หนุนใจว่าผู้ที่ไปข้างหน้าท่าน คือพระเจ้า พระเจ้าสถิตอยู่ด้วยพระเจ้าไม่ปล่อยให้ท่านล้มเหลว หรือทอดทิ้งท่านอย่ากลัวและอย่าขยาดเลย ขอบคุณพระเจ้าเนาะ ในโรงพยาบาลของเราความก้าวหน้าที่มีอยู่ ต้องขออภัยเมื่อวานผมติดธุระจริงๆที่จริงอยากจะมาร่วมในพิธีวางศิลาฤกษ์ นะครับแต่ต้องติดเยี่ยมเยียนตอนเช้าของวันพุธนะฮะ แล้วก็ไปเยี่ยมสมาชิกก็เดินทางไกลเหมือนกัน แต่ผมว่ามองว่าแผนงานทุกอย่างของเรา บางทีเราไม่รู้ว่าพระเจ้า มีแผนอะไร แต่สำคัญที่สุด พระองค์มีเวลา และในเวลาของพระองค์ นั้นสำคัญกว่าเวลาของมนุษย์ ทั้งหลายนะครับ พระเจ้าอยู่ข้างหน้าเรา คำหนุนใจเยอะแยะเลยครับอิสยาห์บทที่58ข้อ11ว่ายังไงครับ และพระเจ้าจะนำท่านเป็นนิจ ให้เจ้าอิ่ม ด้วยของดี ก็ทำให้กระดูกของเจ้าแข็ง และเจ้าจะเป็นเหมือนสวนที่ลดน้ำที่น้ำลดเหมือนน้ำพุที่น้ำของมันไม่ขาดเลย โอ้ยพระพรของพระเจ้าดีจริงๆนะ ในความทุกข์ยากของเราพระเจ้ากำลังสอนเรากำลังบอกกับเราว่าในทุกอย่างที่พระเจ้านำ บางทีเรารู้สึกอึดอัด แต่คุณรู้ไหมครับท้ายสุดเป็นพระพรอันยิ่งใหญ่ เป็นสิ่งที่สำคัญที่พระเจ้ากำลังบอก เพราะพระเจ้ากำลังหนุนใจว่า ผู้ที่ไปข้างหน้าเรา ไม่ใช่เราเดินนำหน้าพระเจ้านะครับ แต่พระเจ้านำหน้าเรา ทุกอย่างในชีวิตถ้าพระเจ้าให้คุณ นำให้พระเจ้านำหน้าคุณด้วยอะไรครับ วางใจในพระเจ้านะครับ วางใจอย่างสุดใจนะ อย่าพึ่งพาความรอบรู้ของตน ยอมรับรู้พระองค์ในทุกทาง และพระเจ้าจะทำให้ราบรื่นหรือสำเร็จจริงๆนะครับภาษาเดิมจะใช้คำหนึ่งว่าแล้ววิถีเจ้าของเจ้าจะสำเร็จ เพราะพระเจ้านำเรา พระเจ้าทรงนำเราแม้ในเวลาที่ยากลำบาก เราสามารถอิ่มเอมใจในการทรงสถิตของพระเจ้า แสดงว่าการทรงนำของพระเจ้าไม่ได้หยุดในยามที่เรามีความราบรื่นเท่านั้นเอง แต่ในความทุกข์ใจพระเจ้ายังนำเสมอ ประการที่สอง ในทุกสิ่งมีพระพร เพราะพระเจ้า ทรงพลิกสิ่งร้ายให้กลายเป็นดี พระคัมภีร์ใช้คำว่า ให้เกิดผลอันดี มันเป็นหัวใจที่สำคัญครับพระเจ้าทรงโปรดเปลี่ยน ถ้าเราไม่สามารถเปลี่ยนเรื่องร้ายให้กลายเป็นดีเรื่องร้ายนั้นจะทำให้เราทำร้ายลงเรื่อยๆ นั่นเป็นความจริงครับถ้าเกิดคุณอยู่ในสังคมที่มีความร้ายคุณจะร้ายมากขึ้นกว่าเดิม แต่สิ่งที่อยู่ในชีวิตของคุณพระเจ้าเปลี่ยนเรื่องเหล่านั้นแล้วพระเจ้าทรงให้เราเปลี่ยนมุมมองเสมอในปัญหา ทุกคนมีปัญหาครับแต่เราจะมองหามุมมองอีกมุมหนึ่งได้อย่างไร นี่คือความสำคัญมาก นั้นเราจะมองว่าในทุกสิ่งมีพระพรของพระเจ้าเราต้องเปลี่ยนมุมมองของเราเมื่อเรามองในแง่บวกที่มีอยู่ในชีวิตของเรา เราจะเข้าใจบางอย่างนะครับเพราะเราจะเห็นโอกาส แล้วมันทำให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้นเสมอ บางทีเราตื่นเช้ามาเรามีความรู้สึกว่าวันนี้อากาศทำไมเปลี่ยนแปลง บางทีเราเห็นฝนตกเราก็จะมีความรู้สึกบางอย่างว่าเราเดินทางลำบาก แต่คนหลายคนต้องการฝนก็มี ในมุมมองเราอาจจะแตกต่างกันออกไป แต่มันมีความสำคัญที่เกิดขึ้นเพราะว่าเราแต่ละคนนั้น มี จุดมุมมองอะไร เรื่องร้ายในชีวิตของเรามันเป็นอย่างไรแล้วเรามองสิ่งเหล่านั้นได้ให้เกิดประโยชน์อย่างไร ทุกความเจ็บปวด ล้วนทำให้เราเติบโตครับ ปัญหาและความเจ็บปวดเป็นบทเรียนที่ทำให้เราแกร่งขึ้น และมองเห็นความสุขในภายหลัง เขาจึงบอกนะครับถ้าเกิดคุณไม่เคยรู้จักความทุกข์มาเลยคุณจะไม่เข้าใจความสุขนั้นเป็นอย่างไร บางทีผมแซวเล่นนะครับถ้าเกิดคุณไม่เคยกินอาหารที่แย่นะครับแล้วกินอาหารอร่อย มันจะเป็นอย่างไรหรือกินอาหารอร่อยแล้วไปกินอาหารที่แย่นั้นเป็นอย่างไร เราอาจจะแตกต่างกันเราอาจจะมีมุมมองที่ไม่เหมือนกัน แต่เวลาที่ท่านทั้งหลายเห็นนะครับว่าสัตว์แต่ละชนิดเวลา มันลอกคราบตัวมันเองเจ็บปวดมากครับ บางทีผมดูสารคดีตอนที่ปูมันลอกคราบแล้วเปลี่ยนกระดองมันนะโหดูแล้วน่ากลัวจริงๆนะครับที่เราเห็นปูนิ่มปูนิ่มอย่างเงี้ยแต่ว่าก่อนมันจะถึงกระดองใหม่ของมันเนี่ย งูเวลามันลอกคราบที่มันจะใหญ่ขึ้น แต่สิ่งเหล่านี้เราคงไม่ได้เปลี่ยนชีวิตของเราเราไม่เคยรู้สรีระของเราเติบโตอย่างไร ขอบคุณพระเจ้านะที่เราเติบโตแต่ละครั้งไม่ได้เจ็บปวดอะไรมากมาย แต่สิ่งสำคัญที่สุดในวิถีชีวิตเมื่อเรามองเห็นว่าทุกอย่างพระเจ้ามีไว้เพื่อเปลี่ยนแปลงเรา จะไม่ดีครับ พระเจ้าพลิกทุกอย่างให้เป็นสิ่งดีเสมอ สิ่งที่เราเคยพลาดไปไม่ได้หมายความว่าเราต้องพลาดตลอดในชีวิตของเราไม่ใช่เลยนะครับ แต่ทุกอย่างที่เกิดในชีวิตนั้นเป็นบทเรียน ที่คุณจะมองว่าพระเจ้ากำลังสอนอะไร มีความสุขจริงๆนะครับที่มองเห็นในทุกวัน มันมีสิ่งดีที่ซ่อนอยู่แล้วมองเห็นว่าวันนี้เราทำแบบนี้แต่พรุ่งนี้เราจะทำให้มันดีได้อย่างไร คริสเตียนเราจะมักจะพูดถึงโยเซฟนะครับโยเซฟเป็นลูกคนหนึ่งของยาโคบเป็นคน เกือบจะเล็กสุด แล้วก็มีปัญหาที่เกิดขึ้นกับพี่น้อง ในที่สุดโยเซฟนะครับก็มองเห็นพี่ชายของเขาทั้งหลายก็ขายเข้าไปเป็นทาส โอ้ชีวิตของเขาน่าจริงๆแล้วมองแล้วน่าสงสารนะครับเป็นเหมือนกับว่าพระเจ้าให้มีนิมิตว่าเขาจะใหญ่โตที่สุดแต่ท้ายที่สุดก็โดนทำทุกอย่างจนในที่สุดก็เป็นทาสไปอยู่ในคุกเอ่ยไปที่ต่างๆเอ่ยและในที่สุดก็เป็นอุปราช รองจากฟาโรห์คนเดียวเท่านั้นเอง พระเจ้าใช้โยเซฟในเวลาที่เขาจะเกิดการกันดารอาหาร7 ปี โยเซฟสร้างยุ้งฉางที่ใหญ่ที่สุดในโลกในสมัยนั้นและสามารถทำให้อียิปต์และคนหลายคนนั้นสามารถรอดพ้นกับการกันดารอาหาร7 ปีด้วยกัน คำพูดหนึ่งของโยเซฟน่าสนใจมากในปฐมกาลบทที่50ข้อ20เป็นคำหนึ่งที่กำลังบอกกับเราว่า พวกท่านทั้งหลายคิดร้ายกับเราก็จริง แต่ฝ่ายพระเจ้าทรงดำริให้เกิดผลดีดังที่อยู่ในทุกวันนี้ คือช่วยชีวิตคนเป็นอันมาก โยเซฟไม่ได้โทษพี่น้องเลยในวันที่เขาขายเข้าไปเขาจะทนทุกข์ขนาดไหนเขาเป็นอย่างไรต่างๆทั้งหลายแต่โยเซฟมองว่าเพราะพระเจ้าใช้ชีวิตของเขานั้นเพื่อจะพลิกประวัติศาสตร์ของโลก ใครจะคิดได้ครับ นอกจากสิ่งเหล่านั้นผ่านไปเราจึงเห็นสิ่งเหล่านี้ วันนี้มีหลายอย่างที่พระเจ้า พลิกชีวิตของท่านทั้งหลาย มองเห็นและจงขอบคุณพระเจ้า สดุดีบทที่37 23 24กล่าวอย่างนี้ว่า ถ้าพระเจ้านำย่างเท้ามนุษย์คนใด และคนนั้นพอใจ ในมรคาของพระองค์ แม้เขาล้ม เขาจะไม่ถูกเหวี่ยงลงเหยียดยาวเพราะว่า พระหัตถ์พระเจ้า พยุงเขาไว้ โอ้ย สวยงามจริงๆครับ คนที่พอใจในการเดินไปกับพระเจ้า ชีวิตของเขา จะได้รับการพยุงจากพระเจ้าคุณเคยล้มไหมครับ แล้วเวลามีคนพยุงคุณรู้สึกยังไงครับ <coughs> บางทีเรารู้สึกอ่อนแรง เราไปไม่ไหว มือเล็กๆบางมือที่จับเรา นิดเดียวเรามีความรู้สึกทันที บางทีเราไม่สามารถจะพยุงคนอื่นได้ ด้วยมือของเรา แต่มือของเรามีมากกว่านั้น คือมือที่เราพยุงคนอื่นด้วยคำอธิษฐานของเรา จะไม่ดีนะครับบางครั้งเราไม่สามารถจะไปยกเขาขึ้น ในเวลานั้น แต่มือฝ่ายจิตวิญญาณของท่านทั้งหลายพระเจ้าบอก ยกขึ้นอธิษฐานกับพระเจ้า แล้วคุณจะเห็นการพยุงที่เกิดขึ้นกับคนที่อยู่รอบข้างคุณ นี่เป็นหัวใจสำคัญ ที่ผมอยากจะแบ่งปันนะว่าพระเจ้าจะพลิกสิ่งเหล่านั้นเพราะพระเจ้าพยุงชีวิตของเราพระเจ้าให้เราพยุงซึ่งกันและกันช่วยเหลือกันและกันไม่ใช่มาจากมืออย่างเดียวแต่มือจิตวิญญาณที่คุณอธิษฐานเพื่อกันและกัน อุปสรรคแม้ทำให้เราเดินช้าลงแต่ไม่ใช่เหตุผลทำให้เราหยุดเดินครับ ความล้มเหลวอาจจะเปิดประตูในสิ่งที่ดีกว่า <coughs> หรือช่วยให้เราตระหนักว่าเราต้องพึ่งพระเจ้าอย่างแท้จริง พระเจ้าจะใช้สิ่งร้ายเปลี่ยนเป็นสิ่งดีสำหรับผู้ที่รักพระองค์ ถ้าคุณพอใจในมรรคาของพระเจ้า คุณจะพบการดูแลจากพระเจ้า ในทุกสิ่ง มีพระพร ประการที่3พระพรนั้น จะมีแก่คนที่รักพระเจ้า คำนี้อาจจะดูเป็นแง่ลบเกินไป นะครับเมื่อใช้คนที่รักพระองค์ เพราะพระเจ้าทรงสัญญาในทุกสิ่งพระองค์ทำให้เกิดประโยชน์แก่คนที่รักพระองค์ คำนี้เป็นคำที่ท้าทาย ว่าข้อพระคัมภีร์ไม่ได้หมายว่าทุกคน แต่หมายถึงคนที่เดิมเนินในพระคุณของพระเจ้า ทำไมครับ ถ้าคุณไม่ได้เดินในพระคุณของพระเจ้าคุณจะไม่รู้ว่านั่นคือเป็นพระคุณนะครับผมพูดอย่างนี้แล้วกัน แต่เมื่อคุณรักพระเจ้าคุณจึงรู้ว่าทุกอย่างในชีวิตคุณนั้นเป็นพระพรที่พระเจ้าประทานให้ บางทีเราทำอะไรหลายอย่างนะครับเราเหมือนกับเราเก่งครับ แต่ผมบอกว่าจริงๆแล้วผมไม่ได้เก่งอะไรเลยแต่ทุกครั้งผมพบว่าพระเจ้าทรงประทานให้ ผมจึงมีความรู้สึกว่านั่นคือเพราะเรารักพระเจ้าพระเจ้าจึงประทานให้กับเรา ไม่งั้นเราจะเหนื่อยครับเพราะเราจะทำเพื่อเอาใจมนุษย์ แต่เมื่อพระเจ้าทรงโปรดอวยพรเราเสมอเราจะพบว่าทุกอย่างในชีวิตเรานั้นเป็นความสุขเพราะพระเจ้าประทานให้แก่คนที่รักพระเจ้า ยอห์นบทที่14ข้อ23จึงกล่าวว่าพระองค์ตรัสว่าถ้าผู้ใดรักเรา ผู้นั้นจะประพฤติตามคำของเรา พระบิดาทรงรักเขาและพระบิดา กับเราจะมาหาเขาและจะอยู่กับเขา โอ้เป็นคำสวยงามนะครับ พระเจ้าอยู่กับเรา คนที่รักพระเจ้าจะเปิดประตูให้กับพระเจ้า การรักพระเจ้าไม่ใช่แค่ความรู้สึก แต่คือการเชื่อฟังและมอบชีวิตกับพระองค์ คนสองคนที่พบปัญหาเหมือนกัน แต่คนที่รักพระเจ้าจะมีผลลัพธ์อย่าง คนที่มองว่าเขาไม่ได้เชื่อในพระเจ้าเขาก็จะมองอีกแบบ บางทีเราจะมองว่าบางอย่างที่เกิดขึ้นมันเป็นความทุกข์และเป็นการลงโทษ แต่ในพระเจ้าเราพบว่านั่นไม่ใช่เป็นการลงโทษแต่พระเจ้าสอนให้เราแข็งแรงขึ้น คำตอบมันจึงแตกต่างกันเสมอ วันนี้ถ้าคุณรักพระเจ้า คุณจะเห็นหลายอย่างทีเดียว เพราะพระพรไม่ได้อยู่แค่สิ่งดี แม้ในสิ่งที่ยากลำบาก มีพระพรของพระเจ้าอยู่ตรงนั้นเสมอ เพราะในทุกสิ่ง มีพระพรของพระเจ้าตลอดเวลา พี่น้องครับในเช้าวันนี้ผมอยากให้ท่านหลายได้คิดถึง ในทุกสิ่งมีพระพรของพระเจ้า เพราะทุกอย่างนั้น พระเจ้าทรงนำเรา พระเจ้าเดินไปข้างหน้าเราตลอดเวลา พระองค์ไม่เคยปล่อยเราทิ้ง และพระองค์ก็จะมองเราตลอดเวลาพระองค์รู้ว่าเวลาที่เราล้มลงพระเจ้าจะพยุงเราพระเจ้าจะเปลี่ยนสิ่งที่ร้ายให้กลายเป็นดีในชีวิตของเราทั้งหลาย ข้อแม้เดียวที่พระเจ้าจะบอกกับเราว่า คุณจะเห็นในทุกสิ่งเป็นพระพรเพราะคุณรักพระเจ้าแล้วคุณจึงรู้ว่าทุกอย่างนั้นมาจากพระเจ้าเพื่อให้คุณนั้นเกิดผลดี นะครับขอพระเจ้าที่จะอวยพรในชีวิตเราที่จะมีความสุขทุกวันมองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นรอบข้างเราเป็นพระพรที่พระเจ้าประทานให้กับเราที่เราจะเข้มแข็งขึ้นในทุกวันขอเราร่วมใจอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าพระบิดาขอบพระคุณสำหรับสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิต เมื่อข้าพเจ้าได้สัมผัสสิ่งเหล่านั้นก็รู้ว่า พระเจ้าอยู่เคียงข้าง ในชีวิตของข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอบคุณพระองค์สำหรับสิ่งดีที่เกิดขึ้น ที่แม้ว่าจะเป็นความทุกข์ใจหรือเป็นความสุขใจ แต่ข้าหลายรู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นพระพรที่พระเจ้าซ่อนไว้ในชีวิตของข้าทั้งหลาย ขอการอวยพรจากพระองค์ในวันนี้ ในการรับใช้ของข้าหลายแต่ละคนแต่ละหน้าที่ที่ข้าหลายรับใช้พระองค์ เพื่อข้าหลายจะนำพระพรของพระเจ้าในชีวิตนั้นแบ่งปันซึ่งกันและกัน ขอทรงโปรดนำพาและอยู่กับข้าหลายเสมอไปจึงขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน